เอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับผมปฏิบัติการในการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ ซึ่งเป็นข้าวเหนียวนาปี อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่กำลังมาแรงที่สุดนะครับ นั่นก็คือ ข้าวเหนียวกีบเดียวครับพี่น้องครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องปองปายครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผมจากทุกแพลตฟอร์มแล้วก็ทุกช่องทางที่มีชื่อว่าแฮปปี้การเกษตร แชนแนล ครับพี่น้องครับผมเรายังคงยืนยันยืนหยัดนะครับแล้วก็ยืนหนึ่งครับเรื่องของการทำนาต้องแฮปปี้การเกษตร แชนแนล ครับพี่น้องครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับหลังจากที่ผมได้เกริ่นนำให้พี่น้องปองปายได้รับฟังไปแล้วนะครับว่า สำหรับข้าวเหนียวที่กำลังมาแรงที่สุดอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับนอกจากที่นี่ครับแฮปปี้การเกษตร เรามีข้าวเหนียวอยู่ สองสาม สายพันธุ์แล้วนะครับซึ่งเป็นข้าวเหนียวนาปีนะครับนั่นก็คือข้าวเหนียวกขหก ฉบับดั้งเดิมนะครับท่านยอดนิยมของเราต้นสูงครับผมต้นตำรับจากอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สายพันธุ์แรกเนาะ สายพันธุ์ที่สองข้าวเหนียวพันธุ์เตี้ยนะครับผมพันธุ์ใหม่ของเราที่มีชื่อว่าน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับผมยังคลิปที่พ่อแม่พี่น้องป้องปายได้เบิ่งกันนะครับแล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่ง เป็นสายพันธุ์ที่สามก็คือข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธ์นะครับเป็นข้าวเหนียวอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่กำลังมาแรงที่สุดแต่ว่าข้าวเหนียวสายพันธุ์นี้จะเป็นข้าวเหนียวที่มีลักษณะ งั้นเนจักหน่อยครับคำว่างันในที่นี้ก็คือว่าเกี่ยวหลังเพื่อนเนาะ แต่สำหรับข้าวเหนียวอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เราจะนำมาเสนอในวันนี้นะครับ เป็นข้าวเหนียวที่มีลักษณะต้นสูง ถึงแม้ว่าจะมีลักษณะต้นสูงเหมือนกับกขหกนะครับ แต่ว่าจะมีลำต้นที่แข็งแรงไม่ล้มเหมือนกขหกนะครับผม ลำต้นสูงแต่กอได้ดี มีระแงะจับถี่นะครับผม หมากหรือว่าห่วง ห่วงอยู่ใน หมากอยู่ในห่วงเนี่ยเป็นส้วมเป็นส้วมอยู่ครับผมนี่เนาะผลผลิตสูงที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือว่ามีลักษณะอ่อนนุ่มแล้วก็มีกลิ่นหอม หลังจากที่เราได้หนึ่งแล้วเนาะเอารายละเอียดต่างๆสำหรับข้าวเหนียวกีบเดียวของเราปฏิบัติการจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับพี่น้องครับผม เอาครับพี่น้องครับบาทที่นี่เข้ามาเบิ้งนะครับปฏิบัติการ ในการคัดเมล็ดพันธุ์คุณภาพนะครับข้าวเหนียวกีบเดียวของเรา สำหรับแปลงสาธิตหรือว่าแปลงตัวอย่างของเขาเนี่ยอยู่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับเป็นนาดำ ดำมือแล้วก็เกี่ยวมือแล้วก็ฟาดเอานะครับผมฟาดมือเนาะเอาหลังจากนั้นเขาได้ประมาณ อ่า มาประมาณครึ่งตันประมาณห้าร้อยกิโลนะครับ หลังจากที่เฮาได้ทำการเกี่ยวตากสีเรียบร้อยแล้วนะครับเก็บไว้นะครับนี่ เราก็มาทำการคัดเมล็ดตามกระบวนการขั้นตอนวิธี ครับด้วยเครื่องคัดของเราคุณอ่ะมาขนาดเพราะท่านไหนยังมีแต่เม็ดตรงๆครับพี่น้องครับ เอส พี เอส หกร้อย เครื่องจากประเทศญี่ปุ่นนะครับยังที่พ่อพี่น้องก็ไป นะครับได้เห็นกันเนาะเอาวันนี้มาเบิ่งกันนิดนึง ครับก่อนที่จะ ทำการคัดเมล็ดนะครับจะมีลักษณะเป็นแบบแบบนี้ครับผม นี่ผลปรากฏว่าโอ้ยครับผมพี่น้องครับ ปาดประการแรกนี่แดงจึ้งคืงแดงองค์ตรงครับพี่น้องครับนี่เนาะ แล้วก็สิ่งเจือปนนี่มีไม่เยอะนะครับเอา เข้าสู่กระบวนการ ซึ่งนี่เป็นอย่างนี่ เป็นพวกหมากหญ้าแน่ เอ่อเข่าสมบูรณ์แน่เป็นเข่าหมากแตกครับผมนี่ ขึ้นแตกหยัง แตก แตกดอกไฟบ่ นี่ครับผม นี่นี่ ส่วนทั้งนี้คือหยังส่วนทั้งนี้คือเป็นลักษณะเที่ยง กับเข่าหางครับผม เที่ยงกับข้าวหางนะครับ นี่ หลังจากนั้นมาเป็นไหนมาเลย เป็นที่ไป แกะออกนี้ เข่าบดตรง เข่าเครื่องเมล็ดนี่ออกนี้ปาดขนาดเข่าเครื่องเมล็ดครับพี่น้องครับนี่เห็นบ่ จะสอนให้เป็นไง อ่านี่ไก่กินสบายเลยนี่ หรือถึงแม้ว่าเราไปเพาะเนี่ยก็สามารถที่จะเกิดได้นะครับแต่ว่าแฮปปี้การเกษตรไม่เอาครับผมพี่น้องครับ เอาพี่ในต้นพี่ นี่ นี่ครับโอ้ยเบิ่งมาเนี่ยนี่แต่เม็ดตรงๆครับผมนี่ แดงเชื้อเครื่องแดงตรงๆเลยทีเดียวนี่เห็นปะ นี่ เห็นชัดบ่ปะเนี่ย นี่นี่นี่พี่น้องครับเห็นชัดๆลักษณะเม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่ เง่านี่อยู่ในช่วงของปานกลาง บ่แม่นเง่าคือข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับแต่ว่าสูสีก็กับข้าวกอคอหกสูสีกันเนาะ นี่ครับหลังจากนั้นนะครับเข้ากระสินน้ำมาทำการสั่งนะครับผม หนึ่งกระสอบยี่สิบห้ากิโลนะครับหลังจากนั้นเขาก็สิทำการแพ็ค ส่งพี่น้องป้องปายต่อไปนะครับที่ มีเพียงแค่ห้าร้อยกิโลกรัมเท่านั้นครับพี่น้องครับเนาะเอาครับพี่น้องครับท้ายสุดนะครับเข้ามายังหน้าร้านของแฮปปี้การเกษตรของเราครับผมนี่เนาะ นี่ก็คือข้าวสายพันธุ์ต่างๆ ที่เฮาสิได้ทำการส่งไว้พี่น้องป้องปายทั่วประเทศนะครับผม ในแต่ละวันในแต่ละวันนี่ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยกระสอบนะครับผมนี่เนาะ โดยบริษัทแปดเอ็กเพรสนะครับผมกติมาฮับเอา ในช่วงประมาณ ห้าถึงหกโมงแลงนะครับผม ที่นี่ครับแฮปปี้การเกษตรของเราเนาะเพื่อสินำเอาไปส่งให้พี่น้องป้องปายนะครับผมในวันต่อๆไปนะครับผมท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันสำหรับท่านใดที่มีความสนใจ อยากจะได้ข้าวสายพันธุ์ไหนก็แล้วแต่นะครับ ที่นี่ครับแฮปปี้การเกษตร เป็นศูนย์จำหน่ายพันธุ์ข้าวที่มีจำนวนสายพันธุ์มากที่สุดในประเทศไทยเนาะ และก็ส่งออนไลน์มากที่สุดในประเทศไทยด้วยนะครับผม ซึ่งเขามีสายพันธุ์ทั้งนาปีนาปังข้าวเหนียวข้าวเจ้าข้าวสายพันธุ์ใหม่ ข้าวสายพันธุ์พื้นเมืองนะครับผม และอื่นๆอีกมากมายนะครับสำหรับสายพันธุ์เขาเนาะ เอาโทรศัพท์มาขอคำแนะนำนะครับ ประสานงานหรือว่าสั่งจองเขานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ข้าวเหนียวกีบเดียวมีเพียงแค่ ห้าร้อย กิโลกรัมนะครับ หรือประมาณเคิงตันเท่านั้นนะครับผมเอาซึ่งตอนนี้พ่อแม่พี่น้องป้องไปสั่งกันเข้ามาวุ่นๆเลยทีเดียวนะครับสามหมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ ครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สอง นะครับ แล้วก็ ศูนย์ หก ห้า ครับ ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า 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 นะครับผมเอาสำหรับวันนี้ครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงาน ขออำลาพาจากพี่น้องปองปายไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับนี่เนาะที่นี่ครับแฮปปี้การเกษตรของเรานะครับผม